การออนทัวร์ค้นหาร้านเส้นระดับตำนานเดินทางมาถึงร้านที่สามกันแล้วล่ะค่ะ โดยร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูย่างที่เริ่มต้นจากรถเข็นคันเล็กๆในหมู่บ้านดอนโมอำเภอลาดยาว จนขยับขยายมาอยู่ที่อำเภอเมือง จนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานเจ้าดังขายดีที่ใช้หมูไม่ต่ำกว่าวันละ สามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า เราตามคุณน็อตไปค้นหาเรื่องราวพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชม
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ร้านต่อไปนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูย่างเจ้าแรกของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีครับโดยความคิดได้เริ่มนำเอาหมูย่างมารับประทานกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเลยกลายเป็นร้านดังประจำจังหวัดเลยทีเดียวนะฮะเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ อ้าวมาพอดีเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ย่างหมูค่ะ
ย่างหมูเลยนะฮะคุณแม่คุณแม่ชื่อ
ค่ะ เจ๊สุ่มค่ะ
เจ๊สุ่มนะฮะเจ๊สุ่มเป็น
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
เจ้าของร้านเลยเจ้าของร้านชื่อร้าน
นายตังดอนโม่
นายตั้งดอนโม่แปลว่าอะไรอะแม่
เฮียเขาชื่อตังค่ะ
เนี่ยคือชื่อตัง
สมัยก่อนเราอยู่ที่ลาดยาวค่ะ
รัดยาวแล้วดอนโม่อะ
เอ่อ เป็นอำเภอลาดยาว แต่ที่อยู่เนี่ยเป็นหมู่บ้านชื่อดอนโม่ค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นชื่อร้านเลยตั้งดอนโม่นะฮะตอนนี้ย่างหมูอยู่เราใช้หมูอะไรนี่ครับ
อ่าค่ะ คอค่ะ
สันคอ
สันคอค่ะ
สันคอหมู
ค่ะ
นำมาย่างกันเลยทีเดียวส่วนผสมของน้ำซอสที่เราใช้ย่างหมูนี่บอกได้ไหมเราผสมอะไรบ้าง
จะมีกระเทียมพริกไทย แล้วก
แล้วอะไรอีก็
น้ำมันหอยค่ะ
แล้วอะไรอีกขาวๆนี่อะไร
ขาวๆนี่จะเป็นแป้ง
มีแป้งด้วยมีแป้งอุ้ยไม่แล้วไม่แล้วกลับก่อนนะไม่แล้วโอ้โหวิธีเทคนิคในการในการย่างนี่ทำยังไงอ่ะ มันต้องย่างยังไงดูยังไง
ก็คือต้อง ต้องย่างไฟให้มัน มันให้มันพอดีอะค่ะ
อ้าวแล้วเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่กินยังไง
ก็หั่นใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ย
หั่นแล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ค่ะ
อ้าวนี่สุกได้ที่แล้วมีกี่ชิ้นเอาเลยที่สุกได้ที่หยิบขึ้นเลยแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสุกปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปบุกในครัวกันเอาหมูนี่แหละเพิ่งย่างใหม่ๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาเลยได้แค่นี้ก่อนอ้าวไป
ค่ะ
ไปเลย
เคล็ดลับการย่างหมูของเจ๊สุ่มเจ้าของร้านเขาบอกกับเราว่าหมูย่างของร้านเนี่ยนอกจากจะผ่านขั้นตอนวิธีการหมักด้วยสูตรลับเฉพาะของที่ร้านแล้ว การย่างนะคะก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้รสชาติหมูเนี่ยดีขึ้น โดยอันดับแรกเนี่ยต้องใช้ย่างด้วยเตาถ่านเท่านั้น สอง ไฟห้ามแรงไปและอ่อนเกินไป ต้องอยู่ในระดับกลางๆ สาม ต้องหมั่นคอยพลิกหมูสลับกับทาน้ำหมักสูตรลับของที่ร้านสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับประทานหมูย่างเนื้อนุ่มๆ หอมกลิ่นควันไฟมีพริกไทยเบาๆ ฟินอย่างแรงเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชม
อ่าเข้ามาในครัวแล้วจ้านี่หมูย่างก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่าในส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวหมูย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะคุณแม่เราเริ่มที่น้ำซุปก่อนดีกว่าน้ำซุปนี่เราใส่อะไรบ้างครับ
ใส่กระดูกอย่างเดียวค่ะ
กระดูกอะไรเอ่ย
กระดูกขาตั้งอะค่ะ
ใส่ราคาตั้งเดียวหรือมีผสมส่วนผสมอื่นไหม
ไม่มีเลยค่ะค่ะ
มาดูในส่วนผสมอื่นๆบ้างมีกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวน่ากินมากๆมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ค่ะ อันนี้ ก็มีถั่ว
พริกทำเอง
พริกป่น ทำเองค่ะ
เส้นเรามีเส้นอะไรบ้างที่นี่
มีบะหมี่ แล้วก็เส้นเล็ก
บะหมี่
แล้วก็เส้นใหญ่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ ลองกินเลยแล้วกันลองกินเลยเอาบะหมี่ต้มยำหมูย่าง
ค่ะ
หนึ่งที่
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ทำเลยนะเดี๋ยวไปรอข้างนอกนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จ้า เอาละครับตอนนี้นะครับบะหมี่หมูย่างต้มยำก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะฮะร้านตังดอนโม่
ดอนโม่ค่ะ
นี่นะฮะขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะแม่เนอะ
ไม่ต้องค่ะ
อันนี้รสชาติเข้มข้นกินหมูกันเลยดีกว่าเมื่อกี้เห็นย่างแล้วน้ำลายสอเลย นี่นะฮะ
ค่ะ
สุกกำลังดีนะคุณแม่นะ
ค่ะ
นะฮะเนื้อหมูนี่ดูน่าจะนุ่ม
อ่ะ
นะ ย่างให้แบบน้ำซอสมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูจริงๆนะ
ค่ะ
หอมหวานมากๆเลย
ค่ะ
ลองน้ำซุป
อร่อยไหมคะหมูย่าง
อืมน้ำซุปก็จัดจ้านนะครับรสชาติจัดจ้านเข้ากับหมูย่างได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ
เส้นเส้นเส้น อืม เส้นก็เหนียวนุ่ม น้ำซุปกับหมูก่อน เรียกได้ว่ารสชาติทุกอย่างนี่มันเข้ากันได้อย่างดีเลยนะ
ค่ะ
น้ำซุปต้มยำเข้มข้น
ค่ะ
หมูย่างหวานแล้วก็นุ่ม
ค่ะ
รวมกับเส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มแบบนี้นี่เข้าจริงๆเลย ย้อนไปพูดถึงประวัติความเป็นมาของร้านตังดอนม่วงก่อนดีกว่าเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมา สามสิบเก้า ปีค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่สิบแล้วจุดเริ่มต้นของร้านเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะ สมัยก่อนอยู่บ้านนอกอะค่ะ
ครับ
แล้วเตี่ยเขาบอกให้ขายก๋วยเตี๋ยว ก็เลยขายมาค่ะ
บ้านนอกนี่คือในนครสวรรค์ไม่ได้อยู่อำเภอเมือง
ที่ อยู่ ไม่ได้อยู่ในอำเภอค่ะ อยู่ดอนโม่ค่ะ
อยู่ดอนโม่ดอนโม่อยู่ห่างไกลจากนครตัวเมืองเยอะไหม
ดอนโม่ จาก จากอำเภอมา สี่ กิโลค่ะ
สี่กิโลอ้าวก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ไม่ไกลค่ะ
แล้วตอนนั้นขายก๋วยเตี๋ยวอะไร
ตอนนั้นขายเป็นหมูแดงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนหลังมาเห็น เอ๊ะ เราทำไมไม่ทำหมูย่างมาใส่ก๋วยเตี๋ยวดู เผื่อว่ามัน มันต้องอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดเอาหมูย่างมาใส่ก๋วยเตี๋ยววะไปเห็นอะไรที่ไหนมา
คือ อ๋อ ก็คือไปเห็นเขาย่างไก่ย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคุณพี่คิดเองเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วเราไปเอาสูตรหมูย่างมาจากไหนครับ
คิดเอง
คิดเองหมดเลยเหรอทุกอย่างคิดเองหมดเลยเหรอ
คิดเองค่ะ
ลองอยู่นานไหมกว่าจะได้หมูย่างที่พอใจ
ก็ลองผิดลองถูกนาน
กี่เดือน อยู่กี่เดือนกว่าจะได้
โอ้โฮ เป็นปีค่ะ กว่าจะลงตัวค่ะ
เป็นปีเลยครับ หลังจากที่เราได้สูตรหมูย่างเรียบร้อยแล้วแล้วเอามาใส่บะหมี่ของเราก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยลูกค้าว่ายังไงบ้าง
เริ่มมีคนรู้จักเมื่อประมาณ พ.ศ. สองห้าสองแปด อะค่ะ
ก็สามสิบปีที่แล้วเนอะ
ค่ะ
มีคนรู้จักเลยดังเลย
เริ่ม เริ่มรู้จัก
กลายเป็นร้านดังแห่งดอนโม่เลย
ค่ะ ขายดี
ช่วงนั้นขายดีที่สุดขายได้กี่จาน
ตอนนั้นขายถึงวันละ หกสิบ โลนะหมูอะ ค่ะ
รู้สึกไงบ้างตอนนั้นกับสิ่งที่เราคิด
ก็ดีค่ะ ก็จากที่ไม่มีอะไรเลยอะค่ะก็เริ่ม
อืม ตั้งเนื้อตั้งตัวได้
ดีขึ้น ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
อ้าวแล้วจากดอนโม่ทำไมถึงย้ายมาอยู่ในเมือง
เราคิดว่าเรา คนเริ่มรู้จักแล้ว เราน่าที่จะเข้ามาอยู่ในตัวเมือง เพราะว่าในตัวเมืองเนี่ยเขาก็รู้จักเราเยอะ เริ่มรู้จักเราเยอะ
เพราะว่าคนจากตัวเมืองน่ะไปกินที่ดอนโม่
ใช่ค่ะ สมัยก่อนนี้จะ คนจะตีรถไปกินที่ดอนโม่กันเยอะมาก
เราย้ายมาอยู่ในเมืองตอนปีไหนครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ก็ประมาณสิบสองปีที่แล้วพอย้ายมาอยู่ในเมืองค้าขายดีขึ้นไหม
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับเมนูอาหารที่เราคิดค้นขึ้นมาเองแล้วได้รับความนิยมจนกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวที่สร้างชื่อกับจังหวัดนครสวรรค์เลย
ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจว่าเราจากไม่มีอะไรเลย เราก็ยังแบบมาทำจนเราก็ประสบความสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้องมองสิ่งรอบตัวให้เยอะใช่ไหมแล้วก็นำมาใช้กับอาชีพของเรามาถึงวันนี้แล้วเรียกได้ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้อะไรกับชีวิตคุณพี่แบบเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้อะไรบ้างเราได้อะไรจากก๋วยเตี๋ยวบ้าง
ก็คือจากเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยก็ทุกวันนี้ก็อยู่แบบสบายๆ
อืม สบายสบายเลยชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้น
มีลูกไหม
มีค่ะ
ลูกกี่คน
สาม คน
เรียนจบอะไรกันบ้าง
ปริญญาโทกับปริญญาตรีค่ะ
เขาทำงานที่ร้านต่อไหม
ไม่ทำค่ะ
อ้าวไม่ทำเหรอ
รับราชการค่ะ
เอาแล้วร้านนี้อนาคตจะขยายต่อหรือว่าจะมีใครมาดูแลต่อไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลย <chuckles>
ยังไม่รู้เลยเหรอแต่ยังคุณแม่ยังคิดจะขายต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรง
ค่ะ ค่ะ
ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
อยากจะมาทานร้านตั้งดอนโม่และมายังไงตั้งอยู่ตรงไหนของนครสวรรค์จ้ะ
ถนนท่าทองค่ะ น ถนนนครสวรรค์โกกพระค่ะ ท่าทองสะพานดำค่ะ
วิ่งเส้นนี้มาเรื่อยๆก็จะเจอเลย
ค่ะ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายเลย
ค่ะ
ก็สามารถมารับประทานได้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับก่อนจากกันนะครับเรามีกิฟต์เซ็ตรวมผลิตภัณฑ์ตรากีเดนคู่มามอบให้ครับ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ช่วงหน้าคุณน็อตจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากราย เจ้าดังและขายดีที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยเลยค่ะ